เริ่มแล้วนะ
ฉันว่านางหลับนะหลับทำรายการกันนะอ่องคือเฟรชอ่องอ่องนี่คือมีใจมากกว่านี้หรออ่องทำรายการกันด้วยจิตวิญญาณแต่มาแต่เราเหมือนมาแต่ละที่ไรแบบไรใจ
อืม
ขอกินหมูยอหน่อย
ไม่เจอ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปกิน Korean Korean Spoon วันนี้นะคะ
กินโชว์ ยำหมูยอ อันนี้คือโรบินกิน
วิ่งกินยำหมูยอ
โรบินกินยำ อืม
ปลาร้าเน้นๆ มะนาวอร่อยมาก
กินกินหมูยอโชว์หน่อยเร็ว เธอคือปากเล็กแต่ว่ากินอันใหญ่มาก
น้ำลายสอเลยตอนนี้กี่โมง
สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้ว
เลิศ ไม่ค่อยยั่วเลย แล้วเป็นกินไหม
คุณกินอาหารรสจัดตอนนี้ตัวบวมแน่ๆเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้เราไม่มีงาน
จ้างด้วยนะ จ้างได้นะครับพรุ่งนี้จะได้มีงาน
พรุ่งนี้มีงานไม่ได้เพราะกลับไม่ทัน
ไม่นอนหรอ
พี่จะไปนอนแล้วครับ
อุ้ย หนึ่ง สอง
เย้
อ้าว
ไม่เล่นแล้ว
บินไม่ไหวแล้วบินไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหนแนะนำหน่อยว่าในนี้มีอะไรกินบ้าง
นี่ฮะเราก็จะมีเมนูที่แบบ
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แต่งตัวแต่งตัวเหมือนแม่เปล่าไม่เหมือนแม่หรอ
เรากินกันประจำ เรากินยำนะฮะ หนึ่ง
เสียงดังไอ้อ้วน
ยำหมูยอเพราะว่า
กูถือให้ไหม
ไหน
ทุกคนจะกินได้สำหรับใครที่ไม่กินของดิบนะครับ
ก็คือเฟรมกินได้แค่นี้
เฟรมกินได้แค่นี้เออแต่กูจิ้มไม่หยุดเลยตอนนี้
ไม่กินใช่ไหม ไม่ได้มีกล่องหนึ่ง
แล้วที่ขาดไม่ได้เวลาเรากินยำก็คือกุ้งครับ ใช่ไหม
กุ้งไหน เว้ยมันมีแต่มันนะ เพราะมันคืออะไรหรือปะ
กุ้งดิบ จริงๆเราสั่งมาสองแบบก็คือกุ้งดิบ กับกุ้งดิบบวกกุ้งสุก
อุ้ย อ่ะ
แต่
อย่างละอันแต่เขาน่าจะลืมก็เลยได้แต่กุ้งดิบมา
ก็คือเฟรมกินเฟรมกินกุ้งไม่ได้วันนี้ไม่ได้กินกุ้ง
อ้าว
เพราะที่ต้องสั่งกุ้งดิบบวกกุ้งสุกมาเพราะว่าเฟรมกินไม่กินดิบ
นี่ไงมีเกือบสุกอยู่นะ
เออแต่ตอนเนี้ย
มันจะสุกแล้วแต่ดูดิ
เราสั่งไว้นานมาก
มันแช่จนจะสุกแล้วอะ
จนกุ้งจะสุกแล้ว
จริงเหรอมันแช่อันนี้ก็สุกได้เหรอ
ใช่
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 โดนน้ำมะนาวไง
จริงเหรอ
เฟรมในแท้มึงกินได้เว้ยเนี่ย มึงดู
เออน้องเริ่มชมพู
มันจะสุกแล้วเนี่ย
อืม ผ่านไปอีกสักพักน่าจะกินได้พอดี
อันนี้
กินหัวหอมโชว์หน่อยค่ะเออเออแล้วว่าร้านนี้ที่น่ารักเพราะว่าหัวหอมแบบใหญ่ดีเขาใช้เขาเรียกว่าหอมอะไรนะหอม
แขกวะ
เออ
หอมแขกกับหอมไทยก็จะต่างกันเพราะว่าอะไร
เออ
รสชาติ ปะใช่ปะ
หอมแขก
ก็คือให้คนอื่นพูดเพราะว่าตัวเองกิน
นี่ จะกินจะกิน
หอมแขกไม่เหม็นหอม
นี่ไม่
เออหอม
หอมไทยเหม็น
นี่ไม่กินกุ้งนี่กินกัง
แขกมันจะไม่เหม็น
น่ารัก
อะไรนะ
<laughs> นี่ไม่กินกุ้งนี่กินกัน
ไปจิ้มหมูจิ้มปลาร้าแบบกัน
หมูจิ้มมะระ
เอานี้จิ้มเอาตลอดกว่า
โอ้มันใหญ่ไป
อันนี้ที่
ก่อนกัดก่อนครึ่งหนึ่ง
เป็นซี่โครง
แล้วค่อยป้อนใหม่
น้ำผลไม้ที่เห็นข้าง
ไม่แต่ว่าที่เนี่ยคือกระเทียมคือแบบ
เปิ้ล
อร่อย
กลางคอม
กระเทียมปัว
ทำให้หมูนุ่ม
กระเทียมคือโคตรอร่อย
อันนี้เป็นโซนหมูของ
กระเทียมเนี้ย
แบ่งครึ่งกันเออเนื้อมายัง
ดู
และที่ตรงนี้ก็
เวลากินอ่ะ
ซี่โครงไม่หมัก
ตักใส่ช้อน
ไม่หมักถ้าหมักก็จะ
แล้วก็จุ่มน้ำยำ
อร่อย
ให้มีหอมแขกนิดนึงพริกนิดนึง
แล้วไง
กิน
เหมือนสปเหมือนสปอนปะปะ
เทียมอร่อยมาก
อืม
เทียมปัวเนาะ
กุ้งตก
อืม
กุ้งตกน้ำจิ้ม
อร่อยแบบอร่อยมาก
วอนบินแล้วใครอีกคนทรงฮเยคเยียว
เอ้ยมันขึ้นไปอย่างเงี้ย ขอโทษนะ
กินกันน่ากลัวมาก
อืม อันนี้ก็ชอบกิน
เดี๋ยวเฟรมกินค่ะก็คือกินกินแต่หมูยอกับของทอด
อันนี้ก็ชอบเหมือนกันโอ๊ย อันนี้คือ กุ้งแก้ว
อุ้ย
มันก็จะมีความหวาน
รักเรนมากช่องเจ็ด
วันนี้กินกุ้งมากี่ตัวแล้ว
เดียวอย่าอ่านผิด
เป็นร้อย
บิน มาไงครับ
ยิ่งอยากกินกุ้งสด แต่เพิ่งเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปเพราะกุ้งเย็น
อืม
สิ่งนี้คือคอหมูปกติไม่ค่อยกินส่วน
กินนิ้วไปก่อนลูก ยังกินยำไม่ได้
ยังหนูยังโตไม่พอนะ
อืมดู
วันนี้เขาไม่ให้กระเทียมมาเหรอ
ดูสองปอบกินไปก่อน
อ๋อนี่ไง ไม่ได้แกะกระเทียม
นี่เสื้อร้านอะไรคะ
เสื้อร้านอะไร ซี อี โอ ตอบสิ
ซี โอ
ซี อี โอครับ
ซีโอ
เสื้อร้านลาปันครับ
รับปันครับ
ลาปัน underscore official ไม่ได้ขายครับ
ไปไหนแล้วเดือนนะ
แต่ L A P A N underscore official
<laughs> ตามนั้นครับ
ลาปันบายบายหน่อยบายบาย
บายบายเร็ว จุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
อืม
มั่ว
ว้าวว้าวว้าว
อ่า
ว้าว้าว้าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เขินกล้องเขินกล้องไม่ชิน
ก่อน
ฮัลโหลแล้วมินฮัลโหล
ไม่ชิน เอาเลยเลยเลย
ปิ๊ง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  เร็วเร็ว
ปิ้ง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 
ช้อนมีแค่อันเดียว
ปิ๊งปิ๊ง
ปิ้งปิ้ง
ปิ๊งปิ๊ง
smelling smelling
ติดตาม Robin ได้ที่ ไอ จี
อ่ะ
Robin บี เค จี
<laughs> ล็อบบิน underscore บีเค
Smelling
จี
ลบิน smelling
เมล
smelling
smelling <laughs>
เขิน
โอเค โอเค
อืมโอเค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 
เดี๋ยวเฟรมเดี๋ยวเฟรมไม่ถ่ายหนูเขิน
นาเฟไม่ได้แล้วนาเฟไม่ได้แล้ว
พี่กังกินคีนอยู่บ้างไหม
น้ำหนักลงแล้วกินได้ พูดได้ตลอดปะหนักลงพูดตลอด
หนักลงชีได้ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
อืม
มาถือให้เฟรมแล้วกิน
นี่อะไรไม่หิวเลยอะ
ไม่ถือเลยเหรอ
ต้องกินนะ
เลเลเมื่อกี้ <laughs> อืดเต็มท้อง
แล้วคือเป็นอะไรไม่รู้ที่ว่าทุกครั้งที่มาเราจะสั่งอัพแต่ยำกันไว้ใช่ปะด้วยความหิวโหย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มา
เสร็จปุ๊บเราก็จะไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็อิ่มเราก็ต้องกลับมากินแบบอร่อยนะแต่มันทรมานในความอิ่มที่มีอยู่อะ
อืม
ทำงานแบบ professional นะ
ไม่เป็นไรเลย
ไอ้อ้วน
พี่ก็จะ
เป็นเด็กอ้วน
จริงๆเรามีชื่อเรียกกันใช่ไหมกังนี่ชื่อผอมหนึ่ง
เป็นเป็นผอมสอง
เฟรมเป็นผอมสองส่วนกรชื่ออ้วน ตามความเป็นจริงครับ
อุ้ยอร่อยมากอันเนี้ย
พี่โดมา
สวัสดีครับ
พี่โด Queen of เชียงใหม่ใช่ไหมกังบอก มาคือมา
นี่ก็ดมกลิ่น
มาคือบอกว่าอ้วน
รอบบิ้น smelling นะรอบบิ้น smelling smelling ว้าว ครับครับ
ง่วงแล้ว
เมื่อกี้ยัง smelling อยู่เลย
พี่ พี่โดบอกว่ามีคนฝากมีคนฝากบอก
ว่า
เห็นปะ
ก็คือคำแรกว่าน่ากินไม่รู้
นางฟ้าแล้วเหรอ
ใช่ไหมพี่โด
มันเยอะมากเลยอ่ะ
น่ากิน
แล้วก็กินข้าวมาแล้วอ่ะ
กินหมูอร่อย
สั่งเหมือนอีกมื้อหนึ่งอ่ะ
อีกหนึ่งมื้อ
หนูเมื่อกี้ไม่ได้กิน
ได้หมูเอง
กักนั่งดีๆนั่งดีๆเขาบอก
ไม่ถึงตั้งหรือก่อน
เดี๋ยวอะไรออก
อะไร
อยากกินวอฟเฟิลจังค่ะแต่อยู่ต่างจังหวัดวอฟเฟิลต่อไปเลยวอฟเฟิล
เดี๋ยวว่าวอฟเฟิลสูตรใหม่เป็นยำวอฟเฟิล ทุกอย่างเป็นยำในชีวิต
ได้เหรอ
ไปกินน้ำกินน้ำ
ไม่ไม่
ไม่ไหวแล้ว
ไปนอนดีกว่า
อิ่มยังพี่กัง ไม่อิ่ม
ไม่มีคำว่าอิ่มใช่ไหม
ไม่กินมานิดเดียวเอง
ทำไมเสื้อลึกขนาดนั้น
ร้อนร้อน
ปลดอีก
แล้วมันร้อนอ่ะ
ยำมันแซ่บเกิน
แต่ว่ากุ้งนี่อร่อยจริง
แต่เราแซ่บกว่ายำนะใช่ไหม
ใครถึงใคร
ไม่รู้
กุ้งตกเหรอ
ไม่ใช่กุ้งเต้นนะ
กุ้งอะไรกุ้งตก
ไม่เล่นดีกว่า <laughs> กินตอนนี้ไม่กลัวอ้วนเหรอ
ขอกินหมูหน่อย
ไม่เพราะเรากินแต่แบบกุ้งไง
จิ้มปะ
กินคลีนฮะ
กุ้งอ่ะมันไม่อ้วนมันเป็นโปรตีนที่ดี
อืม
มันไปเลย
กินตอนนี้ออกกำลังกายตอนไหนคะพี่กัง
เมื่อเช้า
จริงเหรอ
ออกไปแล้วเมื่อเช้า
ตื่นเหรอ สุดปัง
ตื่นออกมาตอนเช้าแล้วก็ตอนนี้จะได้กินยำได้
กุ้งแช่ พายุหรือเปล่า
มองมองแล้วบินมอง
อยากกินนะสีรับบิน
อืมเราไม่ไปนอนแล้วบ๊ายบาย
บายบาย
บายบายรับบิน
บ๊ายบาย
เอาไปเราไปเร็ว
บายบายครับ
รับบินบายบายเร็วส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
มั่ว
เอ้ย
บ๊ายบาย
บายบาย
น่ากลัวมากอะ เหมือนเป็นปลาฉลามอะ
กินกันจริงจังมาก
พรุ่งนี้ตื่นกันกี่โมงเนี่ย
เจ็ด
กลางมึง
เจ็ดโมง
ตีห้า
โอเคใส่บาตรเหรอ
<laughs> สวัสดีจีจี้อุ้ยพี่จีสวัสดีพี่จี
ทำไม
พิมพ์ผิดช่อง
พี่กังชอบชานยอนเอ็กโซเหรอคะ
ใช่ครับ ชันยอนหล่อนะ
หล่อจริงหล่อจริง
แต่ของมึงมึงชอบแจฮยอนปะ
เซฮุนเซฮุนไฮโซ
อย่าลืมฟังเพลงใหม่นะ
เพลงอะไร
เดี๋ยวนะ มันไม่สวยนะครับนะ
เซนเซอร์เซนเซอร์
เพลง one billion view นะ
ร้องดิ
ของเซฮุนกับชานยอนเซชานนะ
ร้อง เปิด
ฮะ
เปิด
เดี๋ยวฟัง ไม่อยากขายของเลยแต่ว่าต้องขายเมนหน่อย เราต้องขายเมนตัวเองหน่อย
กินตอนนี้นอนกันกี่โมงคะ
เอานอนเลยครับ ไม่ได้นะ
กินแล้วนอนได้เลย
กินแล้วนอนได้เลยค่ะ
ไม่ได้
สำเร็จวิชาใหม่
ก็คือจะเป็นไอ้นี่กรดไหลย้อนถ้าไม่ดีนะ เตรียมตัวฟัง
เทสดีมากค่ะพี่กัง
ใช่ป่ะทันยอนรอ
แต่เน็กโซให้ดูหน่อยสิ กังกรคู่จิ้นหรือคู่จริงคะ พี่กังชั้นสูงมากค่ะ
ฉันส่งปะ
ไป
ฟังวนเวียนปะเพลงเนี้ย
เห็นกระเป๋าอันลกอยู่นะคะ
ฟังทั้งวัน
คือไลฟ์มันซูมได้ปะ
รู้เปล่าว่าชางยอนกับเซฮุนอ่ะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะกิฟอ่ะ กิฟของตัวเองในไอจีอ่ะ รู้ปะ
เออ
คือถ้า search คำว่าชานยอนหรือว่าเซฮุนอ่ะจะเป็นกิฟของชานยอนกับเซฮุนเอง
ไปทำเองเหรอ
ที่แบบวาดเองใช่
ทำเองเหรอ ทำด้วยตัวเองหรือแฟนคลับทำ
เออ
จริงเหรอ
กูใช้ตลอดกูชอบใช้ ถ้าเซฮุนจะเป็นหมา
อืม
อ๋อ
เป็นหมาพุดเดิ้ลนะที่กูใช้อ่ะ
อืม
ตอนนี้ท่านพีค เราก่อนเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่
ไป
เท่เนาะ
อ่ะทำไมซูมไม่ได้อ่ะ
ดูไม่ได้
ซูมได้จ้ะ
จริงเหรอ
ระวังไลฟ์ฟิลผลิตสิทธิ์นะคะ อ่ะ กลับมาก็ได้
แต่ว่าถ้าเซฮุนก็คือเป็น main ของพี่แอล พี่แอลคือที่หนึ่งของเซฮุน
พี่แอลอยู่หรือเปล่า
พี่แอลคือเป็นขั้น ขั้นแบบ
ขั้นสุดเหรอ
ของฉัน
จริงเหรอ
พี่แอลแบบของฉัน ห้ามว่าห้ามห้ามว่าเลย ห้ามว่าเลยแบบห้ามว่าแต่ต้องไม่ได้นะ
ว่าไม่ได้
ว่าขั้นเหรอ ไม่นอนกันเหรอ
มันเพิ่งกี่โมงเอง
ห้าทุ่มแล้วนะ อิ่มเหรอ
รสนิยมดีมากค่ะ
ขอดูหน่อยขอเล่นไลฟ์หน่อย ตอนแรกคือจะแค่แบบกินแบบสามนาทีนะ
นานเฉย
สามนาทีกับตู่ ตู่ผมทอดตู่ผมทอดไม่ได้คิดอะไร
เฟรม
ไม่ได้คิดอะไรสาบาน
อันนี้ฟิลได้จริงไม่ต้องลิขสิทธิ์
ไลน์ไม่ได้ฟิลจากลิขสิทธิ์หรอก
อันนี้ไม่ต้องเลย
สาบานสาบาน
ทำ challenge อะไรดีอะ วาฟเฟิลอร่อยไหมพี่เฟรม
อร่อยค่ะ I love ช็อกโกแลต อีกสองนาทีห้าทุ่ม
เดี๋ยวเราจะไป ชาติศาสนาเซทูนเห็นปะ
โอ้โหอ๋อคือกษัตริย์เนี่ยนะ
ส่งหมูกรอบมา หมูกรอบอันนี้คือ
อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมคู่กับอะไร
อันนี้คือหมูกรอบ
กระเทียมคู่กับอะไร
กระเทียมคู่กับอันนี้
อ๋อ
อันนี้คือ อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
กุ้งสด
ไหนอ่ะ
นี่
ควันหายด้วยหน่อย
กุ้งนะครับ
หุยกุ้งแบบเน้นๆน่ะ
อืม หมูแบบ
คือดูตอนนี้ก็คือ
หมูแบบแซ่บ
พี่แก้มบอกว่า รอบบิ้ณบอกว่าน้องก้อนกินเป็นผู้ดีหน่อยครับ ก็คือท่านั่งพี่กรณ์นะครับ
นะฮะเพราะว่าโต๊ะมันแคบ
หมูแบบ ความหมูของตัวขนาดเนี้ย
มีคนบอกว่าลองลองฟังของวง เอ็น ซี ที บ้างนะครับพี่กังออกฟังนุกแดมนุกแดมตลอดเวลาคิกอิด
โอ้โห
ฟังจนแบบอ่ะ
ในรถคือแบบพัก
<laughs> ฟังแบบเพลงจนแบบไม่ไหวแล้ว นี่ไงทำไมพี่กังดูผอมลง อ้าว ถือว่าพูดดีมากครับ
แอคปลอมหรือเปล่าแอคปลอมหรือเปล่าตั้งมาเองหรือเปล่าคนนั้น
พิมพ์เองหรือเปล่า
ซินเจ้าครับ เราห้ามเปิดเสียงดังเพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เหลือแต่หอมแล้ว
มันนี้มันเป็นสามชั้นแล้วอ่ะ
คือไลฟ์โดนลิขสิทธิ์คือเป็นไง
เพราะว่า
คือลบตัดทิ้งไปเลยเหรอ
เออ
เพราะว่าอะไรเขาได้พูดปะ
อย่าลืมฟังเลย เขาชื่ออะไรนะคืออีกคนหนึ่งของของ เอ็กโซ ชื่ออะไรนะคือวันนั้นมีคนมาขายแล้วแหละแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ชื่อเลปะ เลจางเหรอ ใช่ปะที่เขาบอกวันนั้นปะ
ไม่ชัวร์ต้องถามพี่แก้มอะถ้าคนอื่นใน เอ็กโซ
แกะหมูอันใหม่ได้ปะ
แกะได้เลยแกะได้เลยเพราะว่ากินไม่ไหวแล้ว เพราะอิ่มอ่ะ คือเมื่อกี้ไปกินข้าวมาแล้วรอบหนึ่ง แบบอย่างเยอะ
ไม่กินข้าวเหนียวเหรอ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ให้ข้าวเหนียวพี่แก้มไป
พี่แก้มคือไปกินแค่นี้พี่แก้มเอาของมาคืนหมดแล้ว
เอ้า
แก้มกินไม่ไหว
โอ้ย
ขออนุญาตขายเมน เอ็น ซี ที นะคะเจฮยอนกับโดยองและเต็นชื่อเต็นเหรอ
เต็น
เต็น
เต็นเต็น
เต็น เรารู้จักแค่เจฮยอนเลย ถ้า เอ็น ซี ที ชอบนี้มากเลยอะที่เขา cover ชื่อเพลงอะไรนะก่อน อ่า ที่เจฮยอน cover อะ ที่ไปถ่ายที่
นิวยอร์ก
ไม่ที่นิวยอร์กเหรอ
เอาลอนดอนลอนดอนลอนดอนร้องเพลงเนี้ยเนื้อเพลงมันมีคำว่านิวยอร์ก
ที่ลอนดอนไม่ใช่เหรอเออนั้นน่ะ <laughs> เออนั้นน่ะเพราะมาก อี้ชิง
เอ้ยเขาอ๋อเขาไปถ่ายที่ปารีส เขามีหอไอเฟลปะ
ไม่รู้เลยจำไม่ได้เลยอ่ะ
เขาเรียกหอไอเฟล
ควรอิ่มแหละจริงๆอิ่ม
คือจำประเทศไม่ได้หรอกเห็นแต่หน้าใจย้อน
คนนี้คนนี้ก็คือเป็นแบบเรียกว่า เมนแจฮยอนที่สุดแบบที่สุดปะคนเนี้ย รีทุกอันในทวิตเตอร์แจฮยอนหมด ใช่ไหม
ให้แต่ดีเซฮุนเยอะเพราะว่า เห็นจากของพี่แอล แล้วเซฮุนตลกอะ
พี่แอลคือรีเซฮุนเยอะมาก เซฮุนตลกนะเป็นยายน้องอ่ะ
เซฮุนคือเป็นคนตลก นี่มึงหันไปทางไหนเนี่ยกล้อง
นี่เพลง I Like Me Better
เออใช่ อะไรมีเบแต่เบแต่
อีชิงอีชิง จำไว้ค่ะ อีชิง
อ๋ออีชิง
จำได้ครับ อีชิง
เขาขอจำไว้ค่ะ
จำไว้ค่ะอีชิง
จำไว้นะคะถ้ารอบหน้าจำไม่ได้อีกนะคะ
อีชิง อีชิง จำได้แล้ว อีชิง คือตอนแรกอ่ะ เขาบอกว่า จริงๆ เอ็กโซ มีมากกว่านี้ กูก็บอกว่าไม่เคยเห็นแค่นี้เลยแบบเท่าที่วงตอนนี้ ก็เลยบอกว่ามีคนหนึ่งอยู่ที่จีน แต่ว่าเขาแบบไม่ได้ทำไม่ได้มาทำที่จีน ไม่ได้มาทำที่เกาหลีปะเหมือนมาไม่ได้สักอย่างเนอะ
ไม่รู้ว่าถ้าในเรื่อง
ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวโดนดราม่า
อย่าดีกว่า
เราเราก็ไม่ได้รู้ลึกรู้จริงขนาดนั้น
เราจำไม่ได้ เราไม่รู้จริงแต่ว่าเราฟังฟังมาก็แบบอ๋อโอเคโอเค รอบบิ้นเมนวีวีครับใครคือวีวี
วีวีหมาเซฮุนไง
อ๋อเหรอ
หมาหมา
น้องหมา
บอกแล้วว่าเราไม่ค่อยได้เมนเจฮุนเราไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
น้องน่ารักนะ
อีชิงอีชิงถ้ารอบหน้าจะไม่ได้ก็จะพูดอีกค่ะอีชิงครับ ไม่ลืมไม่ลืมอีชิงจำได้แล้ว
นี่อยู่นี่
อ๋อ
ดื้อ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  พอแล้วก่อนห้ามร้องมันติดลิขสิทธิ์
ติดก็ตัดไปนานแล้ว
ก่อนลองเพี้ยนไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกลองเพี้ยน
อิ่มแล้วอ่ะมีใครช่วยกินไหมเรายังเหลืออีก
อิ่ม
วี่คือชีวิตดี
ขำมา
ไม่มีอะไร
อ๋อหันข้างหน้าตัวเองค่ะ
ไม่มีอะไรจริง
อันนี้คือกล้องกล้องกล้องคือสองกล้องหน้า
ตรงหน้า
ไปนอนดีฝ่าบ๊ายบายครับสวัสดีนะครับ
ก่อนไปไหน
ก็ทำอะไรอ่ะ
หืม
ทำไมหล่อจังเลยคะ
ฟิลเตอร์นี้ กินกับกังแต่กังกินไม่ไหวแล้วตอนนี้ เก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าได้ปะ
มันจะไม่อร่อยมันจะซ่า
กุ้งสุกพอดีเลยเฮ้ยพรุ่งนี้กินได้เลยอ่ะ
ทำไม
กุ้งสุก
คุณนายครับ
อยากได้ฟิลเตอร์โรบินอะ
รอดูคลิปใหม่รออยู่นะคะได้ครับ อยากแบกบ้าม เอส ซี ไปให้พี่กัง เอามา
<laughs>
อิ่มอ่ะ อิ่มแล้วไม่ไหวอ่ะ นี่เรายังเหลือหมูอยู่อีกสองกล่องอ่ะเราสั่งหมูมา ดูดิ อันนี้ก็คือน้องคอหมูทอด ก้อนอร่อยไหมก้อนกินเงียบเลยนะ กินเงียบๆแต่กุ้งจะหมดแล้วนะ
ให้ก่อนได้กินเถอะ
กินพรุ่งนี้เขาต้องเสียเลยนะโอเคไม่กินก็ได้
จริงเหรอ
พวกยำมันต้องกินแบบวันต่อวันอะถ้าเขายำมาแล้วอะแต่ถ้าแยกแยกก็อยู่อย่างยำหมูยอ
มันเป็นของสดด้วย
หมูยอกินได้ปะ
ยังแยกได้อยู่แต่ของสดมันควรจะกินวันต่อวัน ก็มีคนถามว่าโทษนะคะบนสวรรค์มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยเหรอคะ
<laughs>
ไม่ได้อยู่สวรรค์
น้องอาจจะมองภาพผิดไป <laughs> ที่นี่ไม่ใช่สวรรค์
พี่กลางส่งวัฟเฟิลต่างจังหวัดได้ไหมคะ ก็คืออยากจะส่งได้เหมือนกันแต่ว่าส่งไปแล้วมันต้องแบบไม่ไหวแน่ๆน้องต้องแบบตุยก่อน เข้าใจไหม
On me
อะไรเหรอ คอหมูทอดคือ the best นะ
จริง
ถามว่า do you love Jisoo so much yes
มันไม่เข้ากันนะกัง
ไม่ดีเลย ก้อนอิ่มแล้วเหรอ
เปล่าล้างมือรู้สึกมือเหนียวเกิน
อยากดื่มน้ำเปล่า
สบู่มันมีข้างล่างกับข้างบนล้างข้างล่างก่อนล้างข้างล่างก่อนนะแล้วค่อย
เฟรมขอน้ำเปล่าหน่อยดิ เพราะว่าอะไรอ่ะ
แยกประเภทเถอะจะอ้วก
นี่กังเลิกกินแล้วกินไม่ไหวแล้ว
ใช้สบู่ในถัง
อืม
ในสีดำก่อนแล้วค่อยใช้บนแก้วถ้าจะจะล้างอีกทีบนแก้วเอาไว้ล้างเวลาล้างมือปกติอ่ะ
แต่ว่า อ๋อเสียงดังเลย
ขอโทษค่ะ
แต่ว่ากังรับจ้างแกะปูรับจ้างแกะปูเฟรมรับจ้างแกะกุ้งนะ
ไม่ปลดปลดหนี้เหรอ
ถ้าเวลาไปกินคือแบบสามารถชวนได้
อืม หนาวอ่ะหนาวเลยอ่ะ
ง่วงนอนกันไหมอ่ะ เปลี่ยนฟิลเตอร์ไหมฟิลเตอร์ไหนอ่ะ
ฟิลเตอร์ที่กล่อง
ที่ไหน
สีเหลือง ใช้ดีนำเทรนเลย
ได้ปะ
จริง
เราควรลองดู
แต่มันต้อง save ไว้ในเครื่องก่อนไลฟ์ปะ
ไม่นอนกันเหรอ
จะใช้ฟิลเตอร์นี้บ่อยๆเลยน่ารักมาก เราจะช่วยกินให้หมดนะทุกอย่างจะได้แบบ เก็บ เนี่ยเป็นงี้อีกแล้ว ใช่ปะก่อน
หึ
แต่ว่ากินข้าวมาก่อนแล้วก็กินอันนี้ไม่ไหว
ใช่
บ๊ายบายครับฝันดีล่วงหน้าครับ หมูกรอบ มาจากหมูเซฟ ใช่ปะ เป็นคำที่มาจากเซฟปะหมูเซฟอะ เรากิน หอมแขก ขอเจ้าถือหน่อยหิวน้ำ ขอน้ำหนึ่ง
ฟิลเตอร์คือแบลไม่ไหว มุเงพี่กังพี่กรณ์น่ารักเกินรอคลิปนะครับ ได้เลยครับ เสียงเคี้ยวคือท้องร้องจอกจอก สวัสดีครับ miss you too
ไปแล้วก่อน
ฮะ หมายถึงว่า อ๋อ อืมถือ
เราจะไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ กลับไปเลยบ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
บ๊ายบายเลย
บายบายครับ
เร็วจัง ไม่ไหวแล้ว